บาวแดงแจกอีกแล้ว
ตลอด สอง ปีที่ผ่านมามีผู้โชคดี เจ็ดร้อย คน ได้พลิกชีวิต พลิกโอกาส และอีก หก คนที่กลายเป็นเศรษฐีทองล้านข้ามคืน
ฮะเป็นล้านเลยพี่
ปีนี้เรากลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับของรางวัลมากมาย แจกมอไซค์ สองร้อย คัน และทองทุกเดือน เจ็ด ครั้ง เจ็ด ล้าน รวมมูลค่ารางวัลกว่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยเก้า คุณเอมออน อมรนันท์จากจังหวัดนครสวรรค์มาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีคนถัดไป เพราะไม่แน่อาจเป็นคุณ
ต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ม ดื่มทุกวันส่งได้ทุกวันกับ CARABAODANG และคาราบาวคันโซ
จ้า
กับการกลับมายิ่งใหญ่กับการแจกทุกวันแจกต่อเนื่องตลอดจนถึงสิ้นปี
แจกยาวไปยาวไป
หลายคนเนี่ยก็อยากจะได้มอเตอร์ไซคันนี้เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพตามเจตนารมณ์ของแคมเปญนี้บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สามแล้วนะครับ
ปีสามใช่ค่ะ
วันนี้ใครจะได้มอเตอร์ไซค์คม
อืมมอเตอร์ไซค์เฉยๆ
<laughs> มอเตอร์ไซค์ลาย limited edition คันนี้ไปติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ
ไปค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยโกยเลยครับ
โกยเล ย
โอ้โห
ไปค่ะโกยอีกโกยอีกโอ้โหคุณตื่นเต้นมากมีทั้งฝา CARABAODANG และฝาคาราบาวคันโซนะคะ
ครับ
ผู้โชคดีเนี่ยจะส่งฝาอะไรมาตื่นเต้นนะ
เขามีเยอะจริงๆทั้ง CARABAODANG และคาราบาวคันโซ
ลุ้นกันดีกว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร
ได้แล้ว
เย้
ผู้โชคดีได้แก่ คุณประเทียบแก้ววงษาจากจังหวัดปทุมธานี ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์คมหรือมอเตอร์ไซค์ยนต์นะคะเห็นไหมว่าเราแจกทุกวัน
เฮ้ย คุณรู้หรือเปล่าอาชีพอะไรที่คนต้องก้มหัวให้
ว่า อาชีพอะไรก้มหัวไม่รู้อะค่ะ
เออ ก็ช่างตัดผมไง รู้ป่ะทำไมอยากรู้ไหมอยากรู้ป่ะทำไม
ไปฟังกติกากันเลย
ทำไมมันมีมันมีเหตุผลมีเหตุผลของมันอยู่
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ สองร้อย คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และที่สำคัญอีกหนึ่งกิจกรรมก็ตามลุ้นกันอยู่แล้วกับกิจกรรมพบสาว CARABAODANG พบโชคทั่วไทยแจกจริงทุกวันห้าพันบาทวันนี้เขายกขบวนกันไปแจกที่ไหนติดตามกันเลยครับพี่น้องครับ
ห้าพันบาท
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้ เราอยู่กันที่วินท้ายซอยสุขุมวิท ห้าสิบ จังหวัดกรุงเทพมหานคร และวันนี้ค่ะมาพบกับเกมตักฝารับโชค ผู้ร่วมสนุกของเรานะคะ ต้องมาเลือกขวดที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ใครได้อุปกรณ์หมายเลขไหน ต้องใช้อุปกรณ์นั้นในการตักฝา CARABAODANG ออกมาให้ได้มากที่สุดภายในเวลา ยี่สิบ วินาที ใครทำได้รับไปเลย ห้าพัน บาท ฝาของเครื่องดื่มคาราบาวสปอร์ตค่ะ ซึ่งเราจะไม่นับนะคะ เลือก CARABAODANG ขวดไหนดีเอ่ย หมายเลขสี่ค่ะตะหลิว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเร็ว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  ตักฝา CARABAODANG ออกมาได้เจ็ดฝาเจ็ดคะแนน เลขหนึ่งตะเกียบ โอ้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเร็ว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  สองฝาสองคะแนน เลขสามช้อนกลางค่ะ เริ่มค่ะเร็ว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  ตักฝา CARABAODANG ออกมาได้แปดฝาแปดคะแนน เลขสองค่ะช้อนชงกาแฟ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะเร็ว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  แปดฝาแปดคะแนน หมายเลขสามช้อนกลางค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะพี่เร็ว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  สี่สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าฝาเก้าคะแนน และเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะ รับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย